แล้วถ้าดูแลลูกอยู่ที่บ้านแล้วเมื่อไหร่อ่ะถึงจะแบบต้องรีบพาลูกไปหาหมอหรืออาการแบบไหนที่จะต้องแบบไม่อยู่รอแล้วนะจะต้องรีบประสานเจ้าหน้าที่นะคะนั่นก็คือ
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
หนึ่งเลยหายใจเหนื่อยนะคะซึ่งโดยปกติแล้วนะคะเราก็จะดูจากอัตราการหายใจแต่ว่าถ้าเป็นประชาชนบางทีมันก็นับไม่ถูกนึกออกไหมมันนับยังไงอัตราการหายใจแต่มันมีวิธีการดูง่ายๆนั่นก็คือว่าลูกหายใจเหนื่อยถอดเสื้อผ้าลูกออกเลยค่ะแล้วคุณแม่ดูตรงบริเวณซี่โครงลูกนะคะอกลูกนะคะมันจะบุ๋มถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกหายใจเหนื่อยอกจะบุ๋มนะคะแล้วก็ท้องก็จะแบบปุบปับปุบปับปุบปับปีกจมูกก็จะบานๆบานๆหายใจแบบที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 เร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางคนนะคะก็คือว่าปากซีดเขียวม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้ามีออกซิเจนหนีบนะคะก็จะเจอเลยว่าออกซิเจนในร่างกายต่ำโดยทั่วไปค่ะเราจะโอเคที่ออกซิเจนมากกว่า96องศาแต่เมื่อไหร่ที่หนีบปุ๊บนะคะแล้วออกซิเจนต่ำดิ่ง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 ลงมาแล้วร่วมกับเหนื่อยโอ้อันนี้ไม่รอแล้วนะคะบึ่งไปโรงพยาบาลนะคะหรือว่ารีบติดต่อเจ้าหน้าที่เลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ2คือซึมหมายถึงว่านอนเยอะนะคะซึมไม่ตื่นมาเล่นไม่กินนมในกรณีแบบนี้ก็คือโอ้ยไม่รอแล้วไปหาหมอนะคะหรือว่าบางคนค่ะอาเจียนเยอะมากหมายถึงว่าแบบกินไม่ได้เลยอาเจียนถ่ายเหลวเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะในกรณีแบบนี้หรือไม่กินนมนะคะเนาะอันนี้ก็อาจจะต้องแบบติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วก็รีบไปโรงพยาบาลแล้วก็ถ้าสมมติว่าลูกอะค่ะมีไข้สูงคือแบบไข้สูงแบบ385 39อะไรเงี้ยแล้วเป็นอยู่นานเกินกว่า1วันในกรณีแบบนี้ก็คือพาลูกหาหมอนะคะโอเคไหมอ่ะ